สวัสดีครับผม นี่มานี่แกงเห็ดหอนๆเลยครับ อาหารอิสานบ้านนอก แซ่บๆหากินยากครับ ราคาก็แพง ไปทำกันเลยครับผมไป เราจะมาปรุงกันก่อนเลยนะครับผม นี่ก็จะมีพริก ตะไคร้หัวหอมโขลกเรียบร้อยครับผมใส่ลงไปพญายสู้ครับ ใส่ลงไป ใส่หลายแสบหลาย น้ำปลาครับผม ใส่ลงไป จะใส่หลายสีเข้ม ขาดไปได้เลยนะครับน้ำปลาร้าครับผม ใส่ลงไปอาหารอิสานต้องใส่ครับผม จากที่ปรุงแล้วครับผม ตั้งไฟครับ หลังจากเดือดได้ที่แล้วครับผม นี่ขาดอะไรเลยสมผักติ้วครับสมผักติ้วใส่ลงไป เลย เพิ่มความเปรี้ยวนิดหน่อย คนครับผมคน มันเข้ากัน ตอนสุดท้ายครับผมขาดอะไรเลย นี่ละผักอีตูครับหอมๆใส่ลงไป แซ่บๆครับ นี่ละเสียบน้ำเพิ่นนี่ละ ตักใส่ถ้วยครับผมพร้อมเสิร์ฟ สวยยั่วๆเลยไม่ตอนเห็นเลย มาเลยครับผม กินแกงเห็ดด้วยกันครับแซ่บๆ ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับผม บ่าวต้นคนอิสานข้าวซิ่งซิ่ง ขอบคุณครับ